โอ้ กลับมาแล้วครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับผม เจ๊ <laughs> เลิกงานแล้วครับ เลิกงานแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวไหล เดี๋ยวไหล ต้องหาอะไรหนุน ฮะ อะไร เอาเจ้าโซ่ออก เลิกงานแล้วครับ นี่ก็กลับมาเข้าแคมป์ครับ เต็มเลย อะไรครับ อะไรครับ อะไร อะไรแบบไหน ฮะ อะไร เดี๋ยว เดี๋ยว อะไรแบบไหน
มารีบคารวะอาจารย์เดี๋ยวนี้
ทำไม ทำไม
อาจารย์เนี่ย
ทำไม
ตามหามานานแล้ว
นั่นแหละเป็นแบบไหน
ขับรถไม่ต้องเหยียบคลัตช์
ใช่ ไม่ต้องเหยียบ
รีบคารวะอาจารย์ ตามหามานานแล้วเนี่ย เร็ว
โอ้โห
รีบคารวะ
โอ้ ไม่ เราก็เหยียบให้เขาหน่อยไป ถ้างั้นบริษัทเขาคงไม่ใส่มาหรอก <laughs> เอ้า เหยียบให้เขาหน่อย
เทพของแท้เลย
เอาก็ของแท้
แกว่าแกไปอยู่แถวเขาแถวดง
เออ
เนี่ย
เออ เออ อยู่หลังเขา
ตามหามานานแล้วเนี่ย
เออ
อาจารย์รับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถอะ
ขนาดนั้นเลย ยังไม่มีไอ้นี่เลย
อาจารย์จะเอาอะไร
เดี๋ยว เกียร์ 1 ถึงเกียร์ 8 ได้ยินเสียงทุกเกียร์
เอาโทรศัพท์ให้อาจารย์
มีแล้ว มีแล้วเหมือนกัน
โอ้
มังกรเนี่ย
เออ
มังกร
เออ
ใช่
เออ
เอาไหม
โอ้
ดีแล้ว ไม่เอา อาจารย์
เอาเลิกงานแล้วครับ โอ้ เอา แล้วแบบไหนอ่ะเนี่ย
ก็จมไง
แล้วทำไมต้องลาก มัน 5 โมงแล้วก็น่าจะให้แมคโครเขามาโกย
ไอ้นงมันอยากโชว์ความแรง
แบบไหน
ก็เลยลากสู้ขาดเลย
โอ้
โชว์ความแรงของมันไง
ผมก็คุยกับเสี่ยภพอยู่บอกว่า เออ มันใกล้จะ 5 โมงแล้ว เดี๋ยวแมคโครเขามาโกยให้ อ๋อ
ลองความแรง
อ๋อ ก็เลยเอาไม่ออก เออ อ่ะ กลับมาแล้วครับ 240คันนี้ก็หมดปัญหาแล้วครับผม พอดีผมเทสมาเรียบร้อย เสียตินก็สบายใจ
ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาชมครับ
แต่ที่เข้ามาชมใช่
ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ ทั้งติ
ทั้งชม
ทั้งชม ขอบคุณมากๆครับ
ใช่
ก็รถมือสองครับ ไม่ใช่รถใหม่เนาะ
มันเป็นรถเก่า
มันเป็นรถเก่า นะ
ใช่
ครับก็ทำไปซ่อมไป
ใช่
ตามภาษาผมนี่แหละ
ไม่ต้องซ่อมแล้วทีเนี้ย คือเทสมาเทสระบบเรียบร้อยแล้วไม่ต้องซ่อมแล้ว
ใช่ไหม เชื่อ
<laughs> เดี๋ยวไอ้คันนั้นน่ะวิ่งน่ะอะไรเดี๋ยวอะไรหลุดเดี๋ยวไอ้นี่หลุดเดี๋ยวนั่นหลุด <laughs> อุ้ยหนุนด้วยเด้อลูกพี่
นี่มาดูนี่
ไหน
ไอ้ โอลิงก์ต้องให้เขาเปลี่ยนดีกว่า
ไหนครับ
ลิงก์รั่ว
รั่วตรงไหนอีก
ที่เดิม
รั่วไอ้ตรงไอ้ตอนั่นนะ
แป้นหน้าแป้น หน้าแป้นน็อตจะอยู่
ว่าแล้วมันไม่อยู่เพราะว่าผมเห็นก็ใส่เนาะมันเป็นโอลิงมันเล็กกว่าร่องไงแล้วก็พยายามดึงใส่ไง
ใช่
ดึงใส่ปุ๊บ
อ๋อ
ก่อนตอนใส่น็อตอ่ะกลัวมันปลิ้นออกมาไง
สมพอแต่ช่างเขาบอกว่าให้ซื้อกุญแจ ให้ซื้อกุญแจใช่ไหมซื้อกุญแจเวลานั้นก็ถอดเปลี่ยนเองอะไรแบบนี้ใช่ไหม
นี่รั่วหยดแล้วนะ
น่ะ
รั่วเยอะไหมล่ะ
หยดแล้วนะเห็นไหม
หยดดิ
ตัวนั้นแหละ
ต้องอยู่อีกคืนนึง
อ๋อ ฮะ
ต้องอยู่อีกคืนนึง
อย่า <laughs> อันไปนั่งหน้ารถมาเนี่ยปรึกษากันคุยกันแล้วเด้
ไม่
จริงมาดูอ่ะ
<laughs> วันนี้ได้กี่คิวเนี่ยโอ้ยวันนี้ได้กี่คิว
อันนี้ได้ 13
13โอ้สุดจัดไหน
นั่น
โอ
หยดโอลิง้
รั่วแค่นี้ รั่วแค่นี้
โอ้เดี๋ยวมันปิ้นอีกอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยเรา
มันเป็นเรื่องปกติ
ไม่ได้รถผมมันต้องไม่รั่ว
เหมือนก็ถามผมอ่ะก็ถามว่าขับรถมากี่ปีแล้วผมบอกว่าโอ้ผมก็ขับอยู่ก็บอกว่าถามหัวอาจจะบีมีกี่หัวผมตอบไม่ถูก เอาวันนี้เป็นไงบ้าง วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ป่ะยังไม่อยู่ตัว
ครับ ทำไมอ่ะ
ก็ ยังไม่อยู่ตัวครับน่าจะต้องนอนอีกคืนหนึ่งคืน
โอ้ <laughs> อย่าเลย <laughs> อย่าเลยกลับเถอะผมเป็นปลาร้าแล้วนี่ <laughs> ผมเป็นปลาร้าแล้ว <laughs> ฟันก็ไม่ได้แปรง โอ้ยตายตายตาย
ไปซื้อ
โอ้
เป็นปลาร้าแล้วบ่
เป็นปลาร้าแล้ว
นี่พอดีเลยใส่กะละมังพอดีเลย
อะไรอ่ะ ใส่กันละมังวะ
เออ
เอานี่น้อง
ครับผม
ทำอะไรอ่ะ
ใส่ไอตัวกระโด โลหาย
แล้วไปพูดว่ารถเขาอย่างนั้นรถเขาอย่างนี้
พูดรถไร
เนี่ยบอกว่ามันได้รถเขาไม่ดีเนี่ย
นี่ ไม่ได้ไม่ดีมันไม่แรง
ไม่แรงยังไง
มันไม่แรงช่วยลงไม่ได้เนี่ย
โอ้ยก็แค่เขาถอยผิดแค่นั้นเอง
อ๋อ
<laughs> เขาถอยผิดพลาดโอ้ยนิ่งหน่องไม่ได้เลย
อ๋อ
โอ้ย อันนี้ดีนะเขาเก็บอะไรได้อะถ้าไม่งั้นน่ะ
นั่นแหละโอ้หาย
หายเลย
ต้องซื้อไอ้ตัวนี้ใหม่
เออ โอ้ตายตายตาย
ซื้อก็ประมาณ1,500
1,500นู่นแล้ว อันนี้เติมน้ำมันยังนี่
ยัง
เอา
นี่น้ำมันเหลืออยู่ประมาณนี้
เฮ้ยเติมเลยเติมเติมเติมบอกเสียพบเอาน้ำมันมาเติมเลย
วิ่งได้อีกวันหนึ่ง
เอาน้ำมันมาเติมเลย
บอกเขา
ได้ไหมพี่
ฮะ
ฮะ
บอกแล้ว บอกเขาเติมไม่เต็มถังเลย ทำอะไรอ่ะ
เท่าแกร้องโอ้ยเลยแหละ
การชาร์จเหรอ
เสียซื้อสมุดซื้ออะไรซื้อปากกาให้เขาเช็ค
ที่สมุดมีอยู่ในรถ
เอามาให้เขาขีดเที่ยวด้วย
ยังต่ำนี่13,000 14,000เนี่ย
อะไร
น้ำมันเต็มถัง
โอ้เดี๋ยวบอกเสียภพเลยเติมกี่แกลลอน
เต็มถังเลยแล้ว
สี่ แกลลอน
เต็มถังเลยแล้ว
วันนี้น้องเอาอะไรมาเนี่ย
ไหน
เพื่อ
นี่ไอ้ที่ปัญหานี่ปัญหานี่แหละ
อ๋อ
นี่ที่ผมกินน่ะ
ไอเปรี้ยวเนี่ยเหรอ
ใช่ ก็เอากินเอากินเนอะ
ต้องกลับมานี่เลย ไม่เอาเข็ด
<laughs> กลัวอยู่ไม่ได้วะ <laughs> อันนั้นแบบไหนน่ะ
ไหน
อันนั้น
นี่นะนี่แหละตัวยิงโลไฮเนี่ย
ใช่ ก็นั่นแหละขันเข้าคืนป่ะ
คันเข้าคืน
เอาแล้วมีน็อตมายังไงอ่ะ
ไหนใส่แล้วเด้ไปดูดิ
มี ใช่ไหม
ใช่
ดูรถเนาะเท่าแก่เนาะก็ใจดีเนาะ
ใจดี
ขับลากโลกไปมาไปมาเนาะ
ครับ
สุรินทร์ระยองสุรินทร์ระยอง
ไม้กระเท้าทองคำด้วย
<laughs>
ไม้กระเท้าทองคำ
ลูกน้องดีเด่นไง้
โอ ยเท่าแก่ในใจดีอะเติมน้ำมันให้ลูกน้องขับไปขับมาอยู่นี่
ผมไม่ได้เป็นลูกน้องเขาแล้วผมเป็นลูกเขาแล้ว
เป็นลูกเขาแล้ว
ลูกเขาแล้ว
โอ
เขาเรียกว่าลูกเขาเรียก
้
น้องทีหลัง
ผมว่าลูก
<laughs> โอ้ยตายแบบนี้ นิ้งหน่องขาแรง แซงทีละสาม
<laughs>
ไม่ใช่ธรรมดา
ไม่ใช่ธรรมดา นั่งเหนียวด้วย
หนังเหนียวอีกต่างหาก
ใช่
ถ้าถามผมว่าขับรถพ่วงเป็นไหมผมบอกว่าขับไม่เป็น
ผมไม่เป็น
ไม่นิ้งหน่องอ่ะถามพี่อ่ะ ถามว่าใช่ขับรถพ่วงเป็นไหมผมบอกเฮ้ยขับไม่เป็นหรอก
นี่มาขับรถผมเนี่ย
ไหน
แรง
เลิกขับแล้ว อยากอยู่บ้านสบายๆแล้ว
นี่
ไม่อยากออกไปไหนแล้ว อายุเยอะแล้ว
อาจารย์ทำไมไม่เอารถอาจารย์มาวิ่งอ่ะ
รถวิ่งอยู่แถวนั้นพอแล้ว
นี่
วิ่งอยู่กับเสียศูนย์ ทุนเยอะ วิ่งอยู่แถวนั้นพอแล้วไม่มานี่หรอก
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจมาดู
ไม่ต้องมา
เฮ้ยมาดิ
นี่ผมอยู่แล้ว
ยี่
เดี๋ยวใครไม่คือผมถีบส่งกลับบ้านคืน
พี่กลับบ้านแล้ว
นะครับ
จะกลับบ้านแล้วปิดเครื่องปั๊มลมแล้ว
โอ้
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ขันให้มันแน่นๆนะ
เนี่ยรู้ไหมผมซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่
100 กว่าบาท
300 กว่าบาทนั่นน่ะกุญแจดีด้วย ยี่ห้อดีด้วยเนี่ย
เออยี่ห้ออะไร
แข็ง
ยี่ห้ออะไร
แล้วนี่ไว้ทำอะไรเนี่ย
ไหน อ๋อ ป้ายรับสมัคร
รับสมัครอะไร
พนักงานขับรถ
ไม่ใช่ รับสมัคร รับสมัครคนนอนข้างๆ
<laughs> อ่ะ
ถึงวันเวลาก็เดี๋ยวเอาไปติด
เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ